ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัตินักฟุตบอลสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับ สตีเวนเจอร์ราร์ดเกิด 30 พฤษภาคม คศ 1980 เป็นอดีตนักฟุตบอลชาวอังกฤษ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมของ อัลอิตติฟากในซาอุดี โปรเฟชชั่นแนลลีก ชื่อเต็มสตีเวนเจอร์ราร์ด วันเกิด 30 พฤษภาคม คศ 1980 44 ปี สถานที่เกิดวินตัน อังกฤษ ส่วนสูง 185 เซนติเมตร ตำแหน่งกองกลาง สโมสรปัจจุบัน อัลอิตติฟาก ผู้จัดการ สโมสรเยาวชนลิเวอร์พูล เจอร์ราร์ดใช้เวลาเกือบตลอดอาชีพในการลงเล่นกับสโมสรลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก ประเดิมสนามนัดแรกให้ทีมในคศ 1998 และลงเล่นทีมชุดใหญ่ในคศ 2000 ก่อนจะได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมในคศ 2003 และเป็นผู้นำทีมในชุดที่ชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2005 นัดที่เอาชนะจุดโทษเอซีมิลาน หลังจากเสมอกัน 3-3 ทั้งที่ตกเป็นรองไปก่อน 0-3 ซึ่งการแข่งขันนัดนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งอิสตันบูล โดยเจอร์ราร์ดได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในการแข่งขัน รวมทั้งพาทีมสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้ง จากการชนะเลิศ FA คัพ 2006 นัดที่พบเวสต์แฮม ซึ่งเจอร์ราร์ดทำประตูสำคัญให้ทีมตีเสมอ 3-3 และนัดนั้นได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในการแข่งขันทุกรายการของฟุตบอลอังกฤษ และเจอร์ราร์ดได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมไปอีกครั้ง ตลอดการเล่นกับลิเวอร์พูลเจอร์ราร์ดชนะเลิศการแข่งขัน 9 รายการ ได้แก่ FA คัพ 2 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ยูฟ่าคัพ 1 สมัย FA คอมมิวนิตี้ชิลด์ 1 สมัย และยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย และได้รับอันดับ 3 ในการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ปี 2005 เจอร์ราร์ดสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง และมีจุดเด่นในเรื่องความเป็นผู้นำ เขาเป็นผู้เล่นคนเดียวที่ทำประตูได้ในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศรายการสำคัญ 4 รายการได้แก่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าคัพ FA คัพ และลีกคัพ เจอร์ราร์ดได้รับพระราชทานยศเป็นสมาชิกแห่งจักรวรรดิบริเตน โดยสมเด็จพระราชินีนาถ เอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรในคศ 2007 และได้รับการเสนอชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกในคศ 2021 เจอร์ราร์ดเป็นผู้เล่นที่ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษมากที่สุดเป็นอันดับ 4 จำนวน 114 นัด และทำได้ 21 ประตู โดยเขาเป็นหนึ่งใน 6 ผู้เล่นชายที่ลงสนามให้ทีมชาติอังกฤษครบ 100 นัด เขาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2000 และมีส่วนร่วมกับทีมชาติในรายการสำคัญรายการลงเล่น ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 3 สมัย 2000 2004 และ 2012 ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 3 สมัย 2006 2010 และ 2014 และได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2012 ซึ่งเขามีชื่อติดทีมยอดเยี่ยม ประจำการแข่งขันก่อนจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติในค.ศ. 2014 และประกาศเลิกเล่นอาชีพในค.ศ. 2006 สโมสรสุดท้ายคือ แอนแอร์แกลักซี่ ภายหลังเลิกเล่นอาชีพ เจอร์ราร์ดรับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนต่ำกว่า 18 ปีให้ลิเวอร์พูล ก่อนจะไปรับงานคุมทีมเรนเจอร์ในสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ในค.ศ. 2018 และพาทีมชนะเลิศ ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีในฤดูกาล 2020-21 และอำลาเรนเจอร์เพื่อมาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่า ในพรีเมียร์ลีกในค.ศ. 2021 ก็ขอจบคลิปประวัติสตีเวน เจอร์ราร์ดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ